สำหรับคนที่อาจจะมองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะมองข้ามมันยาก แมรี่อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะช่วยได้นะคะถ้ารู้จักใครที่ปล่อยอดีตไม่ได้เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแมรี่มีลูก4คนคนโตนาริสานะคะแต่จริงๆลิซ่าไม่ใช่ท้องครั้งแรกของแมรี่นะคะ ครั้งแรกที่ท้อง รู้สึกดีใจมากดีใจมากๆตอนท้องประมาณ11สัปดาห์ไปหาหมอ แล้วเพื่อทำอัลตราซาวด์แล้วหมอทำหน้าซีดแล้วก็ไม่ค่อยพูดแล้วปรากฏว่าหมอหา หัวใจของลูกไม่เจอ และลูกคนนั้นเสียชีวิตคือแทงลูกประสบการณ์นั้นแมรี่เสียใจมากร้องไห้3วันแค่คิดตอนนี้นึกถึงก็ยังรู้สึกเสียใจมากๆมีวันหนึ่งไม่นานนี้ เราก็เล่าเรื่องนี้ให้จอยฟัง บอกจอยว่าจอยรู้เปล่าว่าจริงๆลิซ่าอาจจะมีพี่สาวหรือพี่ชายคนหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดลูกนั้นไม่ได้ตายจอยเป็นลูกสาวคนที่4นะคะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วบอกเขาว่าน่าเสียดายเนาะที่ลูกคนนั้นไม่ได้รอดชีวิตจอยก็นึกสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเขารอดชีวิตจอยอาจจะไม่ได้เกิดซึ่งโอ้ก็ถูกต้องนะว่าพอมีลูก4คนเราอาจจะไม่ได้มีคนที่5นะคะอาจจะไม่ได้จอยในชีวิตนี้ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากมากเลยเพราะฉะนั้นมันทำให้แมรี่นึกถึงว่าแม้ถึงมีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิต
จอยเป็นลูกสาว
เราสามารถมองในแง่ดีได้ ถึงแมรี่เสียใจมากที่แทงลูก แต่ว่าเราได้มีจอยเข้ามาในชีวิตนะคะมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์แล้วก็ยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองสถานการณ์นั้นแบบไหน เรามองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราเรียนรู้หรือว่าประสบการณ์ที่นำสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตได้จะช่วยเราปล่อยสิ่งที่เลวร้ายในอดีตไปแล้วทำให้เรามีความสุขในปัจจุบันหลายคนเขาปล่อยอดีตไม่ได้เราทำให้เขามีความไม่สบายใจตลอดเวลา ไม่คุ้มนะคะเปลี่ยนมุมมองนิดนึงเหมือนที่น้องจอยสอนแบบชัดเจนเลยนะคะ
The wisdom of joy
The wisdom of joy
<laughs> ปัญญา
<laughs> ปรัชญาแห่งจอยนะคะ
แห่งจอย
ให้เรามองในแง่ใหม่ให้เรา let's look at it a new way a new perspective แล้วมันทำให้เราสบายใจในปัจจุบันได้นะคะใครที่อยากจะมาปรึกษา แมรี่ก็ติดต่อได้นะคะ แมรี่กับคุณบัณฑิตสามารถปรึกษาเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ในชีวิตนะคะ ติดต่อในเพจนี้ได้เลยนะคะ
แล้วก็ผมเป็นคนถ่ายคลิปนี้เองนะครับ เรามา vacation กันที่
<laughs> สวยมากในภูเขา
ใช่สวยมากเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ
ให้ดูวิวนิดหน่อย อากาศดีดีวันนี้อากาศสุดยอด
โอ้โห สวยสุดๆอ่ะ ให้ดูคนดูแล้วนี่บ้านหลังใหญ่โต <laughs> เพื่อนเราชวนมานะโอ้โห
<laughs> บ้านของเพื่อน ชวนมาพักสบายมากเด็กๆก็ happy happy
สวยไหมนี่เป็นแค่บ้านหลังเดียวนะจริงๆเขามีบ้านตั้ง3-4หลังอยู่ในเนี้ยแล้วบ้านหลังนี้ก็ใหญ่จนใหญ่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  สุดๆเลยอ่ะ
เออแล้วก็สวย
โอเค
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เออ
อย่าลืมว่าทุกสถานการณ์เรามองในแง่ดีได้นะคะ